พาดหัวข่าววันนี้ รวมรายการแจกเงินประจำเดือนมิถุนายน บัตรคนจน เด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ชมรายละเอียดเลยนะครับกับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีนะครับ ข่าวแรกรายการแรก บัตรคนจนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชมรายละเอียดครับ
เช็คที่นี่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง และเงินจะโอนเข้าวันที่เท่าไหร่ อัปเดตสิทธิสวัสดิการของรัฐสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเรียกกันว่าบัตรคนจนในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผู้ถือบัตรหลายคนเริ่มสับสนว่าในเดือนมิถุนายนนี้จะได้รับสิทธิ์ช่วยเหลืออะไรบ้าง และได้ทั้งหมดกี่สิทธิ์กันแน่ เนื่องจากตั้งแต่ช่วงต้นปีมานี้รัฐบาลได้ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนออกมาจำนวนมากเนื่องจากผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นมาตรการเราไม่ทิ้งกันที่เยียวยาและช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้รายละ ห้าพัน บาท ทั้งหมด สาม เดือนหรือเยียวยาเกษตรกรรวมถึงเยียวยากลุ่มเปราะบาง เช่นเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและคนพิการก็ได้รับเงินช่วยเหลือนอกจากสิทธิ์ที่เคยได้รับ ทั้งนี้สำหรับสิทธิ์ของผู้ถือบัตรคนจนในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะได้รับทั้งหมด เจ็ด สิทธิ์โดยเพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ ระบุไว้ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงใช้ได้ตามปกติยังไม่หมดอายุ และยังคงได้ใช้ เจ็ด สิทธิพิเศษดังนี้ เงินเข้าบัตรวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง วงเงินซื้อสินค้าของกินของใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการใช้ได้ สองร้อยถึงสามร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้ สอง ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะได้แก่รถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถบขสใช้รูดในการเดินทางได้คนละ ห้าร้อย บาทครับ สาม ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการโดยจะตัดรอบที่ สาม เดือนได้ส่วนลด สี่สิบห้า บาท เงินเข้าวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ เงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการหมายถึงหากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ คืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้แต่ละเดือนคิดเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด ห้าร้อย บาท ซึ่งเงินจะโอนเข้าบัตรวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสามารถไปกดออกมาเป็นเงินสดออกใช้ได้ เงินเข้าบัตรวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า ส่วนลดค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด คือเดือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท เมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตรในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสามารถนำบัตรกดออกมาเป็นเงินสดได้ หก ส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือน โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดคือ สองร้อยสามสิบ บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามา จ่ายเงินสดไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วพบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตรให้ สองร้อยสามสิบ บาท ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถไปกดเงินสดออกมาใช้ได้เลยครับ เงินพิเศษเข้าบัตรวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน เจ็ด เงินพิเศษของผู้สูงอายุได้ ห้าสิบ บาทและ หนึ่งร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้ ซึ่งเงินส่วนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือนี้ไปถึงเดือนกันยายน หกสาม โดยจะโอนเงินเข้าบัตรทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน โดยเงินในส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามหากผู้มีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ในวันเวลาราชการนะครับ ขอบคุณสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจหากคลิป
ข่าวที่สอง ข่าวเยียวยากลุ่มเปราะบางเด็กแรกเกิดรอบแรกจ่ายรวดเดียว สองพันหกร้อย บาท วันที่ สิบ มิถุนายนนี้
ข่าวนี้ผมนำมาจาก สำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจนะครับ ผมไม่ได้เขียนข่าวนี้ขึ้นมาเอง อย่าสับสนเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาท โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กแรกเกิด เงินไม่ได้เข้าวันที่ หนึ่ง มิถุนายนอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่เงินรอบแรกจะโอนเข้าบัญชีวันที่ สิบ มิถุนายน รวดเดียว สองพันหกร้อย บาท หลังจากปิดจ็อบมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนเงินเยียวยาเกษตรกรกำลังเข้าสู่โค้งสุดท้าย และจะโอนล็อตใหญ่ครั้งสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ สอง มิถุนายนก็ใกล้จะจบโครงการตามๆกันไป แล้วก็มาถึงเวลาของกลุ่มเปราะบางที่รัฐบาลมีมติจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบางเป็นจำนวนเงิน สามพัน บาท สาม เดือนเดือนละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่ผู้พิการผู้สูงอายุและเด็กแรกเกิด ศูนย์ถึงหก ขวบ สำหรับผู้ปกครองที่กำลังรอคอยเยียวยาเงินเพิ่มเติมในส่วนนี้จากที่รัฐบาลมีมาตรการดูแลอยู่แล้วในชื่อของเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเดือนละหกร้อยบาท ในสามเดือนนี้คือระหว่างพฤษภาคมถึงกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะเพิ่มเงินเยียวยาเข้ามาอีกเดือนละ หนึ่งพัน เป็นเดือนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท โดยจะโอนเข้ามาพร้อมกัน รอบโอนของเงินอุดหนุนที่จ่ายอยู่เดิม ฉะนั้นที่แห่แชร์หรือเข้าใจกันไปว่าเงินจะเข้าในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนั้น ถือเป็นความเข้าใจผิดเพราะตามรอบการโอนเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดซึ่งดูแลการจ่ายเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์โดยกรมบัญชีกลาง ได้กำหนดรอบโอนของทั้งปีงบประมาณ สองห้าหกสาม ไว้ในปฏิทินโอนล่วงหน้าไว้แล้ว โดยในเดือนมิถุนายน หกสาม รอบการโอนคือวันพุธที่ สิบ มิถุนายน ซึ่งในวันดังกล่าวผู้ได้รับสิทธิ์จะมีเงินเข้าบัญชีจำนวนทั้งสิ้น สองพันหกร้อย บาท ประกอบด้วยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาท และเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สอง เดือน พฤษภาคมและมิถุนายนเดือนละ หนึ่งพัน บาท รวมเท่ากับ สองพันหกร้อย บาท ส่วนกระรอบการโอนเงินในเดือนกรกฎาคมจะโอนเข้าบัญชีในวันที่ สิบ กรกฎาคม หกสาม เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาท หนึ่งพัน บวก หกร้อย บาท เป็นการปิดจ็อบเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง และหลังจากนั้นคือเดือนสิงหาคมและกันยายนเงินที่โอนเข้าบัญชีในวันที่ สิบ สิงหาคม และ สิบ กันยายนก็จะกลับมาโอนในจำนวนปกติคือ หกร้อย บาทตามเดิมสำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยและต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดกรมกิจการเด็กและเยาวชน คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า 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 แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด ต่อ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด และ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า สอง ศูนย์ นะครับ ขอขอบคุณสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจ
ข่าวที่สาม ลงทะเบียนกลุ่มเปราะบางทำอย่างไรได้ สามพัน บาทเช็คที่นี่ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้นำเสนอการช่วยเหลือเยียวยา สาม กลุ่ม คือเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ และผู้พิการจำนวน สิบสาม ล้านคน แบ่งเป็น สาม กลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง เด็กแรกเกิด หก ปี ที่มีฐานะยากจนจำนวน หนึ่งจุดสี่ ล้านคน สอง ผู้สูงอายุจำนวน เก้าจุดหกหก ล้านคน และ สาม ผู้พิการจำนวน สอง ล้านคน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สำหรับความคืบหน้าในรายละเอียดของมาตรการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนั้นมีขั้นตอน และวิธีการช่วยเหลือเงินเยียวยาแตกต่างกันไปดังนี้ กลุ่มเด็กแรกเกิด กลุ่มเด็กแรกเกิดถึงอายุ หก ปีนั้น รัฐบาลมีโครงการ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ หกร้อย บาทอยู่แล้ว ถ้าหากได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางก็จะได้รับเงินรวม กันไปเลย เดือนมิถุนายนจะได้ สองพันหกร้อย บาท เดือนกรกฎาคมจะได้ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ
กลุ่มผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุหรือผู้มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยปกติกลุ่มนี้จะมีเบี้ยผู้สูงอายุที่ได้รับการจ่ายเป็นขั้นบันไดตั้งแต่ หกร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทอยู่แล้ว เมื่อเพิ่มเติมโครงการเงินเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเข้าไปเดือนละ หนึ่งพัน บาท เดือนมิถุนายนจะได้รับ สองพันหกร้อย ถึง สามพัน บาท เดือนกรกฎาคมจะได้รับ หนึ่งพันหกร้อย บาทถึง สองพัน บาทครับ กลุ่มคนพิการ กลุ่มคนพิการนั้นจะได้รับเบี้ยผู้พิการอยู่แล้ว แปดร้อย บาทต่อเดือน สำหรับมาตรการเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง หากได้รับเงินเยียวยาด้วยก็เพิ่มเป็นดังนี้ เดือนมิถุนายนจะได้รับ สองพันแปดร้อย บาท เดือนกรกฎาคมจะได้รับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ ทั้งนี้หลักการเยียวยากลุ่มเปราะบางดังกล่าวประชาชนไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ แต่ใช้บัญชีของประชาชนที่ได้รับเงินสวัสดิการของรัฐอยู่แล้ว
ขอบคุณสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจหากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีนะครับ